เออลองลองดูก่อน
ที่เอาออกมาเลยแขวนไว้เลยก็ได้นะ
พอเหรอหนูไม่เอาพี่แล้วพี่โหเลย
ฮะ
เร
หอมเปรี้ยว
อะไรนะ
หอมเปรี้ยว
หอมเปรี้ยว
หอมเหม็นเปรี้ยว ได้อาบน้ำไหม
ใครไม่อาบ
อาบน้ำอาบไหม
อาบสระหัวอย่างดีอ่ะ
แต่ทำไมมันมีกลิ่นเปรี้ยว
มีที่ไหนเหอะ หอมจะตายตลก
ผมคิดว่าตัวเองสวยไหม
ไม่สวยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมถึงไม่มีไอ้ ก็ไม่สวยอ่ะแต่ว่าเป็นคนที่น่ารักมากกว่า
ทำ ทำไมทำไมคิดได้
เออก็หนูคิดได้ไงว่าหนูไม่สวยแต่หนูเป็นคนที่น่ารักเออ
อ๋อ
แน่แน่แน่ แกเขาฝากแกหยิบนี้หน่อยได้ปะ โอเค ต้องรีวิ่งนะ มากินด้วยกันเร็ว วิห่อสุดท้ายไม่ใช่
เฮ้ยทำไงกับเนื้อเพลงดีว่าปั๊มเย็นนี้แล้วอะ
อะไรนะ
ทำไงกับเนื้อเพลงดีอะ เย็นนี้แล้วอะพี่ยังจำไม่ได้อะไรเลย
ทำไมถึงจำเนื้อเพลงดี
ไม่บอกว่าเย็นนี้จะมีไอ้นี่แล้วอะแล้วยังจำเนื้อ